คุณเองสินะครับที่เอาขยะมาทิ้งตรงนี้
ใช่ ฉันทำคลิปช่วยสังคมอ่ะมันก็ต้องมีฉากแบบนี้แหละถึงจะได้ฟิล
ถ้าคุณอยากช่วยจริงๆคุณก็ต้องเก็บให้หมดด้วยนะครับไม่ใช่ถ่ายให้ดูดีเฉย
ก็ ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่ เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเองแหละ
แต่คุณทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ
ฉันไม่สนใจหรอก ขอแค่มีคนดูฉันก็พอละ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเก็บขยะอีกแล้วนะครับ แต่ดูสิครับว่าวันนี้ผมอยู่กับใคร คนเร่ร่อนแถวนี้เองครับ วันนี้เราก็จะมาช่วยเขากันนะครับ เอาไปกินข้าวนะครับ เห็นไหมครับ ว่าการช่วยเหลือและทำความดีเนี่ยทำได้ง่ายๆเลยครับ ใครที่อยากสนับสนุนผมก็กดหัวใจและส่งของขวัญให้ผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บขยะต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะครับ เงินนั่นคุณให้ผมไม่ใช่เหรอครับ
ใครจะไปให้จริงล่ะ ฉันแค่ถ่ายคลิปเฉยๆแต่ถ้าแกอยากได้เงินมากเนี่ย พรุ่งนี้ ก็มาถ่ายคลิปกับฉันสิ เผื่อฉันให้สักยี่สิบ
เดี๋ยวสิคุณ คุณจะไม่เก็บขยะไปทิ้งก่อนเหรอครับ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเองแหละ
เขาทำแบบนี้อีกแล้วเหรอคะ
คุณรู้จักเขาด้วยเหรอครับ
ค่ะ ฉันเคยติดตามเขาอยู่พักหนึ่ง ตอนแรก ฉันก็คิดว่าเขาตั้งใจช่วยเหลือคนและทำเพื่อสังคมจริงๆ ฉันเชื่อเขา แล้วก็เคยบริจาคเงินให้เขาด้วยนะคะ แต่พอตามไปดูโครงการที่เขาอ้างถึงกลับไม่เคยมีจริงเลยสักครั้ง
ผมไม่นึกเลยนะครับว่าจะมีคนแบบนี้อยู่ด้วย
ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะ
ยอดวิวพุ่งขนาดนี้อีกหน่อยคงรวยแน่เลยเรา เอ้า มาจริงด้วยแฮะ นึกว่านายจะไม่มาซะละ ถ่ายเลยไหม นั่งลงสิ เดี๋ยวนะ ฉันว่า มันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะ รอฉันแป๊บนะ
นี่ คุณจะทำอะไร
เอานะ แกแค่ทำตัวน่าสงสารก็พอแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่กับคนเร่ร่อนที่เพิ่งช่วยเมื่อวานนะครับ แต่วันนี้เขาป่วย สภาพแย่มากเลยครับ ถ้าใครอยากช่วยเนี่ยบริจาคเงินมาได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะเลขบัญชีไว้ให้
ผมไม่ได้ป่วยนะครับ
แกพูดบ้าอะไรเนี่ยเงียบไปเลยนะ
พอเถอะครับ ผมไม่ต้องการเงินแบบนี้ และผมก็ไม่อยากเป็นเครื่องมือให้คุณไปหลอกลวงคนอื่นหรอกนะครับ
ฉันบอกให้แกเงียบไงไม่อยากได้เงินเลยไง
ถึงผมจะไม่มีอะไร แต่ผมก็มีเกียรติ การที่คุณทำแบบนี้ มันก็เท่ากับว่าคุณไปหลอกลวงคนอื่น และคุณก็ยังดูถูกความเป็นมนุษย์ของผมอีกด้วย
ทุกคนครับผมขอโทษนะครับพอดีว่าสัญญาณไม่ค่อยดีแค่นี้ก่อนนะครับ แกทำอะไรของแกเนี่ยไม่อยากได้เงินเลยไง
เงินที่ได้มาจากการหลอกลวงคนอื่น มันไม่ดีนะครับ
แกจะไปรู้อะไร ฉันทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ผู้ที่บริจาคให้ฉันมันโง่มันขี้สงสารเอง ฉันแค่ลงคอนเทนต์จี้จุดพวกมันมันก็โอนเงินมาให้ฉันละ
งั้นก็แสดงว่า คุณทำคอนเทนต์หลอกเงินคนอื่น มาตลอดเลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ ฉันถึงได้รวยและมีเงินใช้แบบนี้ไง คนสมัยนี้เนี่ยเขาชอบดูความดี กับคอนเทนต์ที่ช่วยเหลือคนอื่นกันทั้งนั้นแหละ
แต่คุณก็ไม่ควรเอาเรื่องแบบนี้มาเป็นช่องทางหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับ
แล้วทำไม จะให้ฉันใช้ชีวิตเร่ร่อนแบบนายหรือไง ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนแบบนายอะถ้าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องใคร ก็ไม่มีใครเชื่อหรอก เพราะนายมันก็แค่คนเร่ร่อน
ทำไมจะไม่มีใครเชื่อคะ
แกทำอะไรอ่ะ หยุดถ่ายเลยนะลบคลิปด้วย
ฉันไม่ลบ เพราะฉันจะแฉคนแบบคุณ ที่หากินจากความหวังดีของคนอื่น เพราะฉันมีหลักฐานหมดแล้ว
พวกแกสองคนอยากได้เงินใช่ไหม ได้ อยากได้เท่าไหร่บอกฉันมาสิ
เงินที่ได้มาจากการหลอกลวงคนอื่น ผมไม่ต้องการหรอกครับ ส่วนความดีถ้าคุณจะทำ มันไม่จำเป็นต้องมีคนดู
พวกแกสองคน คิดจะทำลายชื่อเสียงฉันหรือไง แต่ก็ช่างเหอะ ฉันมีผู้ติดตามตั้งหลายแสน อย่างพวกแกสองคน ทำอะไรไม่ได้หรอก
ยอดผู้ติดตามไม่ใช่ข้ออ้างที่คุณจะหลอกลวงคนอื่นแบบนี้นะคะ ฉันแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้แล้ว เดี๋ยวเขาจะเข้ามาคุยกับคุณ
อะไรนะ ไม่จริง ฉันแค่ อยากทำคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นอยากทำดีอะ
แรงบันดาลใจที่สร้างบนคำโกหก มันไม่ใช่ความดีหรอก
คุณคือคุณเจ อินฟูคนดังใช่ไหมคะ
ครับ
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิ ผู้รับบริจาคที่คุณแอบอ้างชื่อในคลิปค่ะ ฉันได้รับร้องเรียนจากผู้ติดตามหลายคน รวมถึงคลิปจากคุณแนนด้วยค่ะ
คือคือว่า ผมแค่ อยากให้ทุกคนเห็นว่า บนโลกนี้ยังมีความดีอยู่อะครับ
ถ้าการทำความดีต้องมีคนดู ต้องคอยปั้นเรื่องโกหก มันไม่ใช่ความดีหรอกค่ะ
ผมขอโอกาสเถอะนะครับเดี๋ยว ผมจะลบคลิปและอธิบายทุกอย่างเลยครับ
ไม่ใช่แค่ลบคลิปค่ะ แต่คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำด้วย
ผมไม่โกรธคุณหรอกนะครับ แต่ครั้งหน้าถ้าคุณอยากช่วยใครจริงๆ คุณต้องเริ่มจากการเคารพเขาก่อน
เชิญคุณไปมูลนิธิกับฉันด้วยค่ะ ที่นั่นจะมีเจ้าหน้าที่และนักกฎหมายรอคุยกับคุณอยู่ เชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับที่คุณช่วยมาเปิดเผยความจริงเรื่องนี้ ไม่งั้น ต้องมีคนหลงเชื่อและโอนเงินให้เขาเยอะแน่ๆ
ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวหรอกค่ะที่ทำ คุณเองก็ช่วยฉันเหมือนกัน บางครั้งการทำความดี มันอาจจะไม่ดัง แต่ถ้าเราทำด้วยความจริงใจ มันก็จะดังอยู่ในหัวใจของเรา
<laughs>